ไปดูบรรยากาศรับเงินหมื่นเฟส 2 กันในส่วนภูมิภาคกันบ้างค่ะ หลายจังหวัดก็คึกคักกันตั้งแต่เช้ามืดทีเดียว ไปอัพสมุดกันนะคะ ดูว่าเงินเข้าบัญชีหรือไม่ บางคนก็ไปกดเงินตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาเลยเงินก็ได้ส่วนใหญ่นั้นไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ ซื้อของที่จำเป็น บางส่วนก็นำไปใช้หนี้แล้วก็ไปต่อยอดในการค้าขายค่ะโดยบรรยากาศที่หน้าธกส.ที่จังหวัดยะลานะคะคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า มีผู้สูงอายุทยอยมาปรับสมุดเงินฝากค่ะ เพื่อที่จะรอถอนเงินในธนาคาร หรือบางส่วนก็กดเงินจากตู้ ATM กันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยทุกคนต่างก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแล้วก็ดีใจที่ได้รับเงิน 10,000 บาท เพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อของที่จำเป็นในครอบครัว โดยนางสาวกนกรัตน์สุวรรณโชติอายุ 50 ปีค่ะ มากดเงินให้พ่อคือนายสมพลสุวรรณโชติอายุ 78 ปี ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลา บอกว่าเงินที่ได้นั้นจะนำไปซื้อของกินของใช้ ดีใจมากๆที่ได้เงินนี้เพื่อนำมาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน แล้วก็อยากขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือในครั้งนี้กับประชาชนทุกคน
ก็ได้ซื้อของกินของใช้อะไรมา ไว้ในบ้านอ่ะ เพราะว่าผ่านน้ำท่วมอะไรมาก็เยอะแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรด้วยไงช่วงนี้ เพราะแกก็อยู่แบบเฉยๆ แล้วก็รอลูกหลานลูกหลานก็สาหัสเหมือนกัน ใจดีใจมากๆเลยที่ได้เงินนี้ ที่ได้มาช่วยอะไรทุกอย่างใช้จ่ายในบ้านอะไรได้ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับรัฐบาลที่ได้ช่วยเหลือในครั้งนี้กับประชาชนทุกคน ขอบคุณมากๆ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ก็เริ่มเข้าตรวจสอบสิทธิ์ตามธนาคารต่างๆค่ะอย่างนายสุทธิชัยพงษ์ไพบูลย์ชาวบ้านอำเภอก้าวเลี้ยวก็บอกว่าดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ยเงินหมื่นเข้าบัญชีก็จะนำไปใช้จ่ายซื้อของเซ่นไหว้ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนพอดิบพอดีเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันจ่ายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
รอมานานยังครับ
รอมานานแล้วครับ รอนานเหมือนกัน แต่ว่า ไอ้หลักฐานไม่ครบ ก็ทำในโทรศัพท์ ทำแล้วก็ รอกระทั่ง พอเขาปิดเขาหยุดจนนั้นมีเรื่องที่นายกใครนะ อะไรก็ หยุด พอดีทำเสร็จพอดีวันนั้น เลยก็ต้องรอ จนกว่าเขาจะอนุมัติ
ซึ่งวันนี้ได้แล้ว
ซึ่งวันนี้ได้แล้วครับ วันนี้ได้
แล้วตั้งใจจะไปใช้จ่ายอะไรบ้างยังไงบ้าง
ไปใช้จ่ายคนจีนอะไร ตามคนจีนทำอะไร
จากนครสวรรค์ไปที่อุทัยธานีกันบ้างค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปแต่ช่วงเช้านะคะที่ตู้ ATM ธกส.ที่สาขาทับทัน พบว่ามีผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์รับเงินหมื่นเฟส 2 ในวันนี้เนี่ยแล้วก็บรรดาลูกหลานที่มีปู่ย่าตายายอายุมากๆ ไม่สามารถที่จะเดินทางมากดเงินหมื่นได้ด้วยตัวเอง มากดเงินหมื่นกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ รวมถึงมาปรับสมุดบัญชี เพื่อที่จะมาดูว่าเงินหมื่นนั้นเข้าหรือไม่ค่ะ
ปรับให้แม่แม่อยู่
อ๋อ อ๋อเป็นเงินคนแก่เหรอฮะ
เงินคนแก่เงินดิจิตอลนะ
อืม เนี่ย น่าจะช่วยแม่อะไรได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้เยอะอะไร
อืม ลองดูซิเข้าไหมครับ
ค่ะ เข้าค่ะ
อืมเข้า10,000
ค่ะ
เข้าตั้งแต่ทำอะไรยังไงครับ
จุดประสงค์คือมาดูแม่
อ๋อแล้วก็
มาหาแม่แล้วก็มาดูไร่นาอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็ติดอันนี้มาเพื่อว่ามาปรับดูให้แม่แล้วจะได้ไปบอกแม่ว่าเออแม่ได้เงินแล้วนะ
อ๋อครับ แล้วดีใจไหมฮะที่เขาได้เงิน
ดีใจดีคะเพราะว่า แม่เขาก็ดีใจอะไรแบบเนี้ย
อืมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แม่89
โอ้89แล้ว
ค่ะ
เงินนี่จะช่วยอะไรคุณแม่ได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้เยอะเป็นค่าน้ำค่าไฟรายจ่ายในค่าอาหารค่ากับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ค่าอยู่ค่ายาเนาะ
ใช่
เนี่ย
ใช่ครับมากดให้แม่ครับดูสักหมื่นให้แม่ครับ
อ๋อ เอาสมุดมาปรับหรือบัตร
เอาบัตรปรับดูในบัตรนะครับ
อ๋อ กี่คนเนี่ยมากันกี่คนที่ใบ
ใบเดียวครับ
ใบเดียว
แต่คนที่บ้านยังไม่มายังเขารอให้ผมมาเช็คก่อน
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้วเขา
เรากดเลย10,000 เท่าไหร่ 10,000เขากดเลย เนี่ยกดไป
อืม
10,000ไม่ใช่ เข้าแล้ว
เข้าแล้ว กดเลยไม่เลยเช็ดเลยใช่ไหมกดหมื่นหนึ่งเลย
มาเช็คเลย กดเลย
เออ
เราแน่ใจว่าเข้าอ่ะ
เราแน่ใจว่าเข้าเดี๋ยวหยิบเลย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวหยิบแล้วออกมานับนิดนึง โอ้ นับอย่างนี้นะครับทีละใบทีละใบ โอ้ อันนี้เป็นเงินตัวเราเองหรือว่าไงฮะ
เป็นเงินของแม่ครับ
อ๋อ
มากดให้แม่ครับ
แม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกจะ70แล้วครับ
อืมเงินตัวเองหรือเงิน
เงินไอ้นั้นเงินเฟสสอง
ฮะ
เฟสสอง
เฟสสองของใครครับเนี่ย
ของนายก
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเองหรือว่า
ของฉันเอง
โอ้อายุ60แล้วไงเนี่ย
จ้า
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้แล้วดีใจไหมได้เงิน
ดีใจค่ะ
อ๋อ ดีใจเอาไปทำอะไร
จะ เอาไปใช้หนี้เขามั่ง แล้วก็ไปขายของมั่ง
อ๋อ เงินเข้าไหมครับ เข้า มากดเช็คไว้ก่อน ยังไม่กดเหรอ ไม่มีบัตรต้องรอเข้าไปข้างใน แล้วก็รอกดรอเบิกเลยป่ะเนี่ยอืม
เมื่อกี้ผู้สื่อข่าวถามว่าเงินของใครเงินของตัวเองหรือเปล่าของเงินของนายก
ค่ะ อืม
ก็คือ